ทำอะไรนะคะ
วัดแบต
อ๋อ เวลารถเรามาลงเราต้องวัดแบตก่อน
ใช่
เป็นการ PDI รถใช่ไหมคะ ต้องทำทุกคันไหมคะ
ทุกคัน
ทุกคันเพื่อทำเพื่ออะไรคะ
เพื่อไม่ให้มันสับสนหรือว่างงอะไรเงี้ย
อ๋อ เช็คเลยเป็นการตรวจสอบรถ แปลว่ามั่นใจได้ว่ารถที่ออกกับเราทุกคันนี้เรามีการตรวจเช็คแล้ว
ใช่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lady Fi นะคะ กับสต็อกรถของ Impression ค่ะ วันนี้รถของเราเยอะมาก เพราะว่าเราจะมีส่งมอบกันประมาณวันที่ 26 27 ทั้งหมด 104 คัน โอ้อลังการมากเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ลองดูว่ามันเยอะขนาดไหนนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือแบบเต็มไปหมดแล้ว เต็มไปหมดแล้ว อ่ะ นี่คือสต็อกรถของพวกเรา <laughs> โอ้เลิศและปังนะคะ ใช่ไหมคะน้องตอง เลิศมาก ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งให้เต็มตา แล้วก็ใครสนใจออกรถแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ที่ Mitsu Impression นะคะ ทักมาเลยหรือโทร 02-373-7117 วันนี้นะคะ ขออนุญาตไปเคลียร์รถให้เรียบร้อย แดดแรงมากค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย